ป๋องกับก้องเป็นไง
มึงเป็นใคร
มึงโดน
มึงเป็นใคร มึงเป็นใครเนี่ย
โอ้โห เนี่ยเกิดมีใครมาจี้มาปล้นกูจะทำยังไงเนี่ยลูกเมียกูอยู่ยังไงโอ้ย สะใจกู
ไฮยาซินสีน้ำเงิน
จูเลียน่าอย่างเงี้ย
นั้นอาบอบนวด
มีเอามีจริงๆถามพี่ก็ดูมีไหมจูเลียน่ามีใช่ไหมพี่
จริงเหรอ
มี
แล้วมีคริสติน่ามี
ไม่มี
แนนซี่มี
จูเลน่าก็ไม่มีแล้วครับ
ซื้อลอตเตอรี่ plus โหลดนก plus
มึงดูตอนที่กูอยู่เนี่ย ซอยเล็กๆเนี่ย ใช่ปะวะ เนี่ย เสือจะคาบไปแดกปะเนี่ย ดูได้เต
GPS มึงเหลือเท่าไหร่อ่ะ
เออต้องดู GPS ตรงนี้มัน ไม่มีป้ายอะไรเลยอ่ะ
เดี๋ยวกูส่งไปนี่ถ้าเกิดมีคนมาฆ่ากูจี้กูตายสองคนตรงนี้เลยเนี่ย พ่อป๋องอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน อยู่ไหน โอ้ย หลงอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ครับตอนนี้พ่อป๋องกับ น้องเตเราสองคนตอนนี้อยู่ตรงไหนเนี่ยเฮ้ยพ่อป๋องวันนี้นะครับจะพามาเที่ยวกับเพื่อนนะฮะมีพ่อป๋องมีพี่ก้องแล้วล่ะเพื่อนๆทั้งหลายแหละนะฮะพวกเด็กคริสเตียนมารวมตัวกันมาเที่ยวกันที่เขายายเที่ยงจังหวัดนครราชสีมาครับแล้วปรากฏว่าไอ้แมปไอ้ GPS อะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันพาหลงไปไหนก็ไม่รู้ตอนนี้เนี่ยดูเนี่ยมีแต่ป่ามามีแต่เขาเนี่ยโอ้โห อะไรครับเนี่ยแล้วดูทางเข้าเนี่ยโอ้โหทางลูกรังทางสีแดงเนี่ยเกิดมีใครมาจี้มาปล้นกูจะทำยังไงเนี่ยลูกเมียกูอยู่ยังไงโอ้ย ไปไปไปโหหาทางไปกันต่อแล้วโอ้ยพ่อป๋องเอ้ย นี่โอ้ยมีแต่ป่ามีแต่เขาเนี่ยโอ้โห เขายายเที่ยงฮะแต่ว่าอยู่ตรงฝั่งไหนของเขายายเที่ยงยังไม่รู้เลยตอนเนี้ยนะฮะไปไม่ถูกหลงทางอ่ะวันนี้ถือว่ามาผจญภัยกับพ่อป๋องก็แล้วกันนะฮะกับทริปนี้พ่อป๋องพามาเที่ยวเขายายเที่ยงโอ้ย อยากมาหาเพื่อนอยากมาเที่ยวกับเพื่อน เพื่อนเขารวมตัวกัน เมื่อสมัยเรียนไอ้เตรับไปไอ้อ้วน
กี่โมง
แล้วกูสำคัญกูอยากรู้ว่าพวกมึงมากันถูกได้ยังไงพวกมึงมากันถูกได้ยังไงกูอยากรู้
ก็กูนำมาไง
โถ่ไอ้เหี้ย
กูบอกให้มึงตามกูมา
อ๋อนึกว่ามาเป็นกลุ่ม
โถกูถ้าแยกกันมาก็หลงเหมือนกูเลยไอ้สัตว์กูก็อยากมาด้วยแต่เสือกติดงานบวงสรวงไงไอ้สัตว์เอ้ย
มึงก็บอกไม่เป็นไรมึงไปกันก่อนเดี๋ยวกูตามไป
กูก็นึกว่ามันจะไม่ได้ยากขนาดนี้ไงเหี้ย
กูก็อยากพูดกันเลยว่าไอ้ป๋องมึงจะมาถูกเหรอ
ไม่และเฮียก้องกับเฮียอุ้นมาถูกได้ยังไงวะ
ก็มากับกูหมดเลย
เอาเหรอ
อ๋อมาเป็นขบวน
ก็มาเป็นขบวนกันมาหมดเลย
โอ้ยเหี้ย
ก็บอกอีก60 เมตรเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวกูกำลังขับไปอยู่กำลังอยู่ในทางลูกรังอยู่ไอสัตว์น่ากลัวชิบหายเหี้ย โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวมาตามไปเว้ย โอ้โห พ่อป๋อง EP นี้เนี่ยโอ้โห โอเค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 
เมื่อกี้หลุด
ไม่ถ้าเกิดมาถูกแล้วเดี๋ยวจะได้ย้ายที่ต่อ
อย่า
เอาให้เจอ เหมือนแรลลี่
เหี้ย โอเค
จะได้ย้ายที่ต่อ
โอเคสัตว์เหี้ยไม่ได้เจอพอดีกู โอเคไหม เฮ้ยจอดไหนไว้โอ้ข้างในเหรอ
ไปเลยครับเชิญครับ เอาต้องไปฉายก่อนว่า
ไม่ต้องไอ้เหี้ย
รุ่นบ้านด้วยรุ่นบ้าน
โอ้โหสัตว์โหดชิบหายเหี้ย ถึงแล้ว ถึงแล้วผมถึงแล้วครับทุกคน ผมถึงแล้วนี่ ไอ้ว้าวไอ้โอ้โอ้ยกูไม่เคยเจอทางทุรกันดารขนาดนี้เลยโอ้โหหนักมาก
เฮ้ยอย่างเงี้ยธรรมชาติ
โอเคโอเคถึงแล้ว
เข้าไปดูวิวข้างใน
เขายายเที่ยงปะ แต่แม่งว้าวจริงว่ะ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับไอ้เคียงสวัสดีเพื่อนสวัสดีด้วยไอ้ด้วยสวัสดีด้วยสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ณเดชน์มาแล้ว
โอ้ยสัตว์กูแม่งไปหลงไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย ไปหลงไหนก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับกูไปหลงไหนก็ไม่รู้เยอะ
เขียวไอ้เหี้ย
มันคู่ขนานไง
ไอ้เหี้ยมันตลกว่ะไอ้สัตว์
เลยทำ
เชี่ยโหดชิบหายไอ้สัตว์แม่ง นี่ หลังจากที่เมื่อกี้แวะไปกินกาแฟมาเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็แวะมากันที่นี่ฮะเขาเรียกว่า Buggy Jungle นะฮะมันเป็นรถอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวดูเอาแล้วกันเนี่ย นี่สวัสดีครับสวัสดีครับนี่เป็นรถแบบนี้นะเนี่ยมีหมดสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินเนี่ย สวัสดีครับตัวเอง นี่ดูนี่โอ้ยดูนี่ อันนี้นั่งสี่อันนี้นั่งสี่นั่งสี่นั่งสี่นี่นี่นี่ นี่นี่นั่งสี่นั่งสี่ โอ้ยฮะ
ฟังเสียงเครื่องไหมครับ
ขอฟังเสียงเครื่องนะ โอ้โห อ๋อเดี๋ยวเข้าป่าเดี๋ยวเข้าป่าเดี๋ยวเข้าป่านี่เหมือนเป็นอู่ก็เลยนะนี่อู่ก็ทำรถอะไรอย่างงี้นะ เขาเรียก buggy โอ้ยประสบการณ์ครั้งแรกฮะขับรถ buggy นะฮะเลือกสีเหลืองนะฮะตรงกับวันเกิดตัวเองวันจันทร์นี่สีเหลืองเลยเหลืองอลาม เดี๋ยวจะพาไปขี่รอบๆเขายายเที่ยงไปดูวิวไปชมวิวเขาบอกว่าเดี๋ยวมีจุดหนึ่งที่จะพาไปจอดและดูวิวเขาบอกสวยมากเดี๋ยวไปดูกัน เยี่ยม ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป เยี่ยม ไปลงไปก่อน เอาเลยเตะสัตว์มาดิมาดิ มาดิ โอ้โห โอ้โห มันเว้ย สะใจ สะใจกู โอ้โหเหี้ย มาดิมาดิ ลุยไป โอ้ไม่ เออ ไปเพื่อนไปเพื่อน โอ้โหเหี้ยเตะ เปลี่ยน
เปลี่ยนตัวผู้เล่นเหรอ
เปลี่ยนตัวผู้เล่นเหรอ เฮ้ยมันดีว่ะ มันดีว่ะ สะใจกูเฮีย ได้ไหมโอ้ โอ้ยสุดยอดเลย ขาเนี่ยโอ้โหเฮียกว่าจะขึ้นได้ เฮ้ยมันต้องถ่ายรูปกันหน่อยแล้ว เย้ ถึงแล้ว สุด และตอนนี้นะฮะเรามาถึงจุดชมวิวนะฮะโอ้โหต้องบอกว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นี่โอ้โห ขับรถ buggy มาใช้เวลานาน
เสื้อ
ดูเสื้อ
ไหลตรงไหลเนี่ย
โอ้โหดูเนี่ย
หัวไหลไปหมด
โอ้ไปหมดเนี่ย โอ้แต่พอมาถึงแล้วมันคุ้มค่าการที่ได้เห็นวิวโอ้ดูนะนี่วิวเนี่ยโอ้ วิวสวยมากเลยอ่ะเขายายเที่ยงอ่ะ อันนี้จะเป็นลานกลางเต็นท์ เขาก็จะเอาเต็นท์มากางกันเห็นไหมฮะนี่มีรถมาจอดตรงนี้เห็นไหมนะครับมันมีเต็นท์มาฮันนีมูนกันสองคน
เอ้าอย่าไปบอกเขาสิ
<laughs> ความลับรู้เลย
มัน
ไอ้ดื้อ
ความลับ
มึงช่วยพูดกับกล้องอีกทีวะมึงชอบไปอำกูว่ามึงอ่ะไม่รู้จักกูมึงไปบอกไอ้บูว่าป๋องไหนมึงไปบอกคนอื่นว่ามึงเอาวันนี้พูดต่อกับกล้องเลยว่าป๋องกับกล้องเป็นไง
มึงเป็นใคร
มึงโดน
มึงเป็นใคร มึงเป็นใครเนี่ย
โอ้โห จบเลยเนี่ยหมดเลย
คุณเป็นใครฮะคุณมาแอบอ้าง
ต่อไปนี้แอบอ้างไม่ได้แล้ว
คุณเป็นใครฮะ
เคไม่กล้องไม่ได้แล้ว สุดยอด
แค่รู้จักกันมาตั้งแต่ป.1
รู้จักกันผิวเผิน
ผิวเผินรู้จักกันกรุงเทพคริสเตียนตั้งแต่ป.1
ตั้งแต่ตอนว่า 7-8 ขวบ
ตอนนี้
ก็จะ
40
40ไม่ถึง30 กว่า เหินฟ้า เดี๋ยวโคตรเก่าเลยเหินฟ้า
น้องช่วยย้ายไอ้ต้นน่ารัก
ตัวน่ารัก เฮ้ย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  มันเป็นอย่างนี้เลยวะ อิสระเสรีมากเลยอ่ะ
ได้นะมันเชื่อง เนี่ยมันเชื่อง
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วนู่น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 
ลูกพี่ มันเรียกมาเกาะอย่างนี้ได้ไหม จริงเหรอ
เกาะลายมือ
เดี๋ยวครับพี่เรียกได้จริงเหรอพี่
เรียกได้นะนี่ อันนี้คือเราเลี้ยงตั้งแต่เด็กคือเราซื้อไข่มาฟัก แล้วทีนี้พอป้อนตั้งแต่เด็กปุ๊บทีนี้ไม่ไปไหนละอยู่นี่แหละเขาก็บินอยู่นี่แหละ
มา
เชี่ยวชาญภูผาฟ้าใสปกป้อง ขับเกาะพี่ป๋องหน่อยเนี่ยดารานะ
กลัว กลัวหน้ามึงอะป๋อง
เกาะพี่หน่อยลูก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 
ไม่ยอมไปอ่ะพี่ป๋อง
เกาะพี่หน่อยลูกเกาะพี่หน่อยลูกเกาะพี่หน่อยลูก
ลองหาอะไรปิดหน้าไว้ก่อน
เกาะพี่หน่อยลูกนี่นะเกาะแล้วเกาะแล้ว โอ้ยสวยอ่ะ
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อันนี้4 เดือน
ฮะ
โอ้ตัวเป็นเลย
ไม่ถึงว่าพี่เขาบอกอายุมัน60-70
ตัวใหญ่อย่างนี้เลยเหรอ
ปีเลยใช่ไหมพี่
ถึง80ครับ
เอาไปนู่นลูกไปหาพี่ลูก
เคยโดนนกแก้วกัดพี่เจ็บ
อันนี้แคทเธอรีนา
อันนี้มันคือนกที่มีชื่อว่าพันธุ์อะไรพี่ เขาเรียกนกอะไรฮะ
อันนี้แคทเธอรีนา
แคทเธอรีน
พันธุ์นก
นกมาคอ
โดยเขาเรียกว่านกแก้วมาคอ
นกแก้วมาคอ
แต่ก็แยกไปอีกฮะแคทเธอรีนา scarlet สีแดงไฮยาซินสีน้ำเงิน
จูเลียน่าอย่างเงี้ย
นั้นอาบอบนวด
มีเอามีจริงๆถามพี่ก็ดูมีไหมจูเลียน่ามีใช่ไหมพี่
จริงเหรอ
มี
แล้วมีคริสติน่ามี
ไม่มี
แนนซี่มี
จูเลน่าก็ไม่มีแล้วครับ
โอ้โห หลังจากที่ลุยกันมาทั้งวันนะฮะเราก็มาพักกันที่นี่ฮะที่บ้านปีกไม้ดูบรรยากาศสิโอ้ยมันช่างแบบสวยสดงดงามเหลือเกินนะฮะจากนี้ไปก็จะเป็นบรรยากาศส่วนตัวละนะฮะนั่งชิลนั่งดื่มนั่งกินกันนะฮะก็ถือว่าวันนี้ก็ติดตามขอบคุณมากกับพ่อป๋องนะฮะฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะจ๊ะครั้งหน้าพ่อป๋องจะพาไปไหนคอยติดตามกันแล้วกันนะครับรับรองว่างานนี้เพลินแน่นอนครับ
เออ
อย่าพึ่งปล่อยให้ใจต้องเศร้าตรม
เออ
จงลุกขึ้นสู้อย่างองอาจ
โอเคอ่ะ
อย่าให้พลาดอีกครั้งเป็นซ้ำสอง ครั้งแรกนั้นจงคิดว่าเราลอง ครั้งที่สองทำให้ได้นั่นคือเรา
ตอนป .4 อ่ะ
อุ้ยได้อยู่นะ
ใช่
แต่งตอนป
ป
ป.4
.4
ได้อยู่นะ
มึงแต่งหน้านี้มึงเก่งกว่านิติพงษ์ห่อหน้า
แล้วก็ปจริงๆแล้วก็ป .5 แล้วก็ป.5ไปแต่งเพลงที่มันจะมีโกอ่ะ
มึงไม่ควรเป็นตลกเลยอ่ะ
นี่ป .4
ขออีกเพลงหนึ่ง
ขอให้เพลง
นี่ผลงานป .4 ขอผลงานป.5
ป .4
อีกเพลง
ป.5จะมีเพลงอยู่เพลงที่ทุกคนจำได้ที่โกตีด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 ี
โอ้
เบบี้โกมาแปะอาเฮียอาโก ลอยลูมงเล่นไฮโล อาซิมาแปะก็โดนหมดตัวโอ้อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้แต่นานแล้วแต่นานแล้วอะไรเงี้ย
อย่าเขินอย่าเขิน
ซื้อลอตเตอรี่ plus โหลดนก plus